สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัว ea นะครับ เป็น ea CandleConflic นะครับ ผมให้ตัวกลยุทธ์ตัวนี้เป็น เรียกว่า Sniper trade นะครับ ซึ่งจริงๆเป็น Sniper Trading นะครับ อาจจะเป็น ไม่เหมือนกับของ ที่อื่นนะครับ แต่ของผมก็คือผม ให้ตัวนี้เป็น เป็นการ sniper แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นตัว เทรดสวน แท่งนะครับ ก็คือรอจังหวะย่อตัวนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่ามารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า จริงๆตัวนี้ เคย ทำคลิปให้ดู แล้วนะครับ ของเรามีสองเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านที่ อาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ ก็เดี๋ยว จะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมเห็นบางท่านนะครับ อาจจะใช้ วิธีการเทรด ถ้าเป็น time frame ใหญ่นะครับ อาจจะเป็น เอช สี่ หรือว่า เอช หนึ่ง นะครับ ก็ แนะนำนะครับ ใช้ตัวตัวนี้นะครับ น่าจะน่าจะ น่าจะ เหมาะสมนะครับ ตามตามประสบการณ์ที่ผมเคยเทรดมานะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง หน้าจอนะครับ รอดูกราฟนะครับ ก็สำหรับตัว คอนเซปต์ของตัวนี้นะครับ ก็คือ จะทำการ เทรด รอจังหวะย่อกลับนะครับ ก็ ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูตาม แท่งเทียนนะครับ ตัวนี้ ขอเป็น ตัว time frame เอช สี่ หรือว่า เดย์ หนึ่ง นะครับ ยกตัวอย่างนะครับของคู่ทองนะครับ ก็เราคอนเซปต์เราก็คือ เรามองว่า ใน วันไหนนะครับที่ กราฟวิ่งแรงๆนะครับ ส่วนมากเขาก็จะมีการย่อตัวกลับทุกครั้งนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวนี้นะครับชัดๆนะครับ ก็คือของเราจะมี ตัวคอยจับตัว body นะครับ body ของแท่งเทียนนะครับ ซึ่งไม่รวมไส้เทียนนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็คือ ในกรณีที่เขาวิ่งเกิน ยกตัวอย่างของทองนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ อินดี้ที่เราจะใช้นะครับเป็น Candle Size นะครับ ยกตัวอย่างว่าเราตีไว้ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน จุดนะครับ เขาก็จะ บอกเรานะครับว่าแท่งไหนบ้างนะครับของ Time Frame Day นะครับว่าที่วิ่ง หนึ่งพัน จุดนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้วิ่งประมาณอยู่ สองพัน นะครับ กลยุทธ์ของเรานะครับก็คือ ตัวนี้นะ วิ่งอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ เราต้องการ หลังจากจบแท่งนะครับ เราต้องการเทรด เปิดไม้สวนแท่งนะครับ ที่อาจจะ เรามองว่า เขาจะย่อตัว กี่จุดนะครับยกตัวอย่างตัวนี้ที่ผม ไป Optimize ของของคู่ทองมาแล้วนะครับสำหรับโบก เอ พี เอส นะครับอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ทุกครั้งนะครับแท่งถัดไปนะครับเขาก็จะเปิดออเดอร์นะครับตรงนี้นะครับ จบแท่งนะครับก็คือเป็นสัญญาณ ขา sell ลงมาปุ๊บ จะไม่รวมไส้เทียนนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับจบแท่งปุ๊บ เขาก็จะเปิด ไม้ buy ให้เราอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับหรือว่าแล้วแต่ว่าใครจะปรับว่า เขาจะย่อตัวกี่จุดนะครับ เนี่ยยกตัวอย่างนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราสังเกตนะครับ ถ้าแท่งไหนที่ไม่มีสัญญาณ ลูกศรสีแดงหรือสีน้ำเงินนะครับแสดงว่าไอตัว Body Zise ของเรานะของเขานะครับก็คือไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ ทุกครั้งนะครับยกตัวอย่างนะครับตัวนี้ ของเขาอยู่ประมาณวิ่งประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หลังจากจบแท่งนะครับเขาก็จะเปิดไม้ sell ให้เรานะครับ ตรงนี้วิ่งประมาณประมาณห้าร้อยยี่สิบนะครับก็จะชน ที พี นะครับ โอเค อินดี้ตัวนี้นะครับจริงๆเราสามารถที่จะปรับได้นะครับว่า เราจะกรองสัญญาณ ให้เขาวิ่งที่ เราจะให้ ea เปิดมาให้เราเนี่ย ของตัวแท่งที่ เฉพาะแท่งที่วิ่งสมมุติว่าตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเมื่อกี้ที่เซตไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลอง backtest นะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้ทุนทดสอบนะครับเป็น ทุนห้าร้อยแล้วกันนะครับเพราะว่า คอนเซปต์ที่ผมบอกว่าเป็น Sniper trade นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำนะครับ แต่จะไม่ได้เทรดบ่อยครั้งนะครับ เราอย่าลืมว่าตัวนี้นะครับเซตเป็น time frame day trade นะครับ โอเค ตัว candle size นะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ ยกตัวอย่างของ คู่ของอ คู่ทองนะครับ ผมจะเซตไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ ผิดทางนะครับ ก็คือในกรณีที่เราตั้ง ที พี ไว้แล้วนะครับ สมมุติว่า ไม่ชน ที พี นะครับเขาก็จะมี multiple เข้ามาช่วยนะครับ อาจจะต้องตั้งที่ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราสามารถที่จะตั้งได้ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ Take Profit ตัวนี้ผมเซตไว้อยู่ที่ผมมองว่ามันจะย่อกลับไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ Stop Loss มีไหมนะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะไม่ใส่ Stop Loss นะครับ เพราะว่าเรามี Multiply นะครับ มาช่วย แก้ไม้อยู่แล้วนะครับ Trailing นะครับ จะ Trailing อยู่ที่ เท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่ มีการ เปิด แก้ไม้ให้เรานะครับ ก็ตั้งไว้ที่ แปดร้อย นะครับ ก็ ระยะห่างในกรณีที่มีการเปิดแก้ไม้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ spread นะครับ ก็คือตัวนี้เรา คุม spread นะครับว่า ถ้าเกิน สี่สิบ นะครับ หรือว่าจะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราควบคุม spread ว่า ไม่ให้ออกออเดอร์นะครับ ถ้าเกิน สี่สิบ เพราะว่าเรามองว่าเราเสียเปรียบนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ Close Profit All นะครับ เราต้องการปิดรวบทั้งหมดที่ หนึ่ง เหรียญนะครับ ก็ Max Order นะครับ ตัวนี้ผมให้เป็น หก ไม้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับว่าจะ ใช้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตัว Magic Number นะครับ ในกรณีที่เราเทรดหลายคู่นะครับ อาจจะเป็นคู่ คู่เงินนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนตรง Magic Number นะครับ เปิดหลายกราฟนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น สี่หก นะครับ ก็คือไม่ให้ซ้ำกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลอง backtest นะครับ ตัว คู่ทองนะครับ แล้วก็ ขอย้อนหลังไป หนึ่งปีนะครับ ก็ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ใช้ time frame day นะครับ ตัวนี้อย่าลืมว่าเราใช้ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ด้วย เอช สี่ ก็ได้นะครับ spread ตั้งไว้ที่ สามสิบ นะครับ โอเค โอเคครับตัว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว เวลาเรารันจริงนะครับ เราไม่ต้องเอา อินดี้ ตัวนี้เข้ามาใส่นะครับ ตัวนี้ก็คือเอามา จับสัญญาณเฉยๆนะครับว่า แท่งที่เขาเปิดออเดอร์ให้เรานะครับ จะเป็นแท่งไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตเอาตัว grid ออกนะครับ จะได้ ดูชัดเจนขึ้นนะครับ โอเค ก็จังหวะนี้นะครับก็ แท่งล่าสุดนะครับ ก็คือเข้าเงื่อนไขนะครับ เราตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้แท่งอยู่วิ่งประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เขาก็จะเปิดสวนไม้เซลให้เรานะครับ ตัวนี้เขาก็จะตั้ง ที พี อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ คอนเซ็ปต์ของเราก็คือเราต้องการกินตรงนี้นะครับ เมื่อราคาย่อลงมานะครับ ก็จะมาชน ที พี นะครับ ก็คือเป็น กลยุทธ์ของตัวนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูจังหวะตัวนี้นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขเขาจบแท่งปุ๊บ เขาก็จะเปิดไม้ บายสวนขึ้นไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เขาก็จะไปชน ที พี นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเข้าเงื่อนไขนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เขาก็จะเปิดไม้เซลล์นะครับ สวนให้เรานะครับ โอเค ตัวนี้อ่ะเขาก็จะวกกลับลงมานะครับ เราจะลืมนะครับ เราใช้อ่า time frame ใหญ่นะครับ อาจจะเป็น day หนึ่งนะครับ แนะนำเป็นอ่า day trade นะครับ โอเค ก็สี่ไม้นะครับ ก็คือ อ่า ก็ ที พี ทุกไม้นะครับ ถ้าไม่มีลูกศรขึ้นนะครับ แสดงว่าตัว แท่งของ day ตัวนี้นะครับ เขาวิ่งไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ ทุกครั้งเขาจะย่อตัวนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ โอเค ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูจังหวะที่เขา ในกรณีที่เขา ไม่ชน ที พี นะครับ แล้วก็มี multiply เข้ามา ช่วยแก้นะครับ อันนี้ก็คือวิ่งไม่ถึงนะครับอ่ะดูจังหวะตัวนี้นะครับ อ่าลงมาชน ที พี ปุ๊บนะครับเขาจะปิดแล้วก็รอแท่งใหม่ให้เรานะครับ โอเค เข้าเงื่อนไขปุ๊บนะครับเขาก็จะเปิดไม้นะครับ เดี๋ยวรอดูจังหวะตรงนี้นะครับ จังหวะตัวนี้นะครับ ก็ มาจากแท่งนี้นะครับ แท่งของตัวนี้เป็นแท่งเซลล์นะครับเข้าเงื่อนไขนะครับเขาเปิดสวนหน้าบายให้เรานะครับ แต่ทีนี้ จริงๆตัว ที พี เขาจะต้องมาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ในกรณีที่ตัวนี้ไม่ชน ที พี นะครับราคา ลงมานะครับ เขาก็จะเปิด ไม้บายให้เรานะครับเพราะว่าไม้แท่งตัวนี้นะครับเข้าเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะขยับ ที พี เฉลี่ยให้เรานะครับ โอเค ก็ ตรงนี้นะครับเป็น ในกรณีที่มีการเปิดไม้แก้นะครับเขาก็จะใช้ตัว trailing นะครับ trailing stop มาให้เรานะครับ ก็เมื่อราคาวิ่งไปเมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่น่าจะ แปดร้อย นะครับ trailing stop ก็จะทำงานนะครับ เขาก็จะขยับ ตัว stop loss นะครับ มาที่หน้า order นะครับเพื่อไม่ให้เรา ปิดขาดทุนนะครับ ในกรณีที่วิ่งไปจนถึง เขาก็จะขยับ เอส แอล ไปเรื่อยๆนะครับก็คือ stop loss ทำงาน แต่ของตัวนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าตัว ที พี ของ ไม้ไม้แรกของเรานะครับก็จะเป็น จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ จริงๆของเราก็คือกำไรไปแล้วนะครับเราก็ต้องยอม ตรงนี้เป็น บวกลบกันนะครับก็คือเป็นกำไรนะครับ โอเค เขาก็จะรอจังหวะต่อไปนะครับ แท่งนี้เข้าเงื่อนไขนะครับ ราคาแท่งเทียนนะครับปิดที่ buy นะครับเข้าเงื่อนไขเขาก็จะเปิดไม้เซลล์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ตัวคูณของเรานะครับ multiply ก็คือ ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเราดูจังหวะว่าเขาจะ มีจังหวะที่ออกไม้ไม้สองไม้สามไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูจังหวะนี้นะครับ อ่า จังหวะนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ในเวลาที่ผิดทางนะครับเขาก็จะ เปิดไม้เซลล์ให้เราอีกทีนึง นะครับ แล้วก็ ขยับ ที พี เฉลี่ย แล้วก็ตัว Trailing นะครับ Trailing ขยับมาหน้าออเดอร์นะครับ แล้วก็ ขยับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เพื่อล็อกกำไรให้เราครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ ข้อดีของเขานะครับในกรณีที่เนี่ยเรา มีข่าวหรือว่าอะไรที่เป็นแท่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็เป็นเป็นไส้เทียนพูดง่ายๆนะครับ เขาก็จะปิดให้เรานะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ คอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปลองอ่า อ่า backtest ดูนะครับ ว่าแต่ละคู่เงินที่เราจะเทรดนะครับ ว่า เขาย่อตัว ที่กี่จุดนะครับ แล้วเราจะให้เป็น อ่าเราจะให้ ea ออก เทรดสวนให้เราเนี่ย ในเงื่อนไขกี่จุดนะครับของแท่งหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น เอช สี่ หรือ เดย์ หนึ่ง หรือว่าเป็น week นะครับ อาจจะเป็น time frame ที่ เล็กกว่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไป ประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับ เป็นระบบที่ไม่ต้องสนใจ indicator อะไรนะครับ เพราะว่าเรามองว่าตัว sideway แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตลาด Forex นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเทรนนะครับ ยังไงเขาก็ต้องย่อตัวกลับนะครับ เขาไม่มีทางที่จะวิ่ง เป็นเทรนนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วเลยนะครับ โอเค ก็ ตัวนี้นะครับเป็นทุนของเรานะครับ ทุน ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ net profit ของเราได้ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ เก้า นะครับ ดอดาวอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นทุน ห้าร้อย นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือปีหนึ่งนะครับ ก็ไปลองนะครับ ไปลองอ่าปรับค่านะครับของแต่ละคู่เงินที่เราจะเทรดนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นคู่เงินอีกสักคู่เงินหนึ่งนะครับ เป็นของตระกูลที่วิ่งแรงๆนะครับ เป็นจะเป็นของ จี ยู หรือ จี เจ ก็ได้นะครับยกตัวอย่างของ จี ยู ก็แล้วกันนะครับ จี ยู เขาจะวิ่งที่ประมาณ เดี๋ยวขออนุญาตดูตัว จี ยู นะครับ Time Frame Day นะครับ เขาจะวิ่งอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ หนึ่งพัน นะครับ ตัว Day หนึ่งพัน นะครับ อ่ะ เราลอง setting ก็คือเอา setting ของคู่ทองเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ เอา อินดี้มาใส่ สัญญาณเยอะไหมนะครับ ถ้าเราตั้งที่พันนะครับของ จี ยู นะครับ ถ้าเป็นจะสัญญาณไม่ค่อยจะมีนะครับ ใช้เวลากี่วันนะครับ จากตรงนี้นะครับ มาถึงล่าสุด สามสิบ วันเลยนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนเลยนะครับ ถ้าเราใช้ ถ้าเราตั้งตัวเงื่อนไขให้ หนึ่งพัน นะครับ เขายังไม่มีสัญญาณนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าตระกูลของเงินปอนด์นะครับ เขาค่อนข้างที่จะวิกไหนที่เขาวิ่งนะครับ เขาก็จะเหวี่ยงแรงมากนะครับ โอเค คอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้เราอาจจะตั้งตัวเงื่อนไขเขามากเกินไปนะครับ เขาก็เลยออกไม้ให้เราน้อยนะครับ ไปเร็วเลยนิดนึงนะครับ โอเค ตัวนี้ปิด ไม่ไปไหนนะครับ พอร์ต ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวลองปรับ input ประมาณสัก แปดร้อย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เงื่อนไขของเราก็คือแท่ง แปดร้อย นะครับ ให้เราเขาเปิดออเดอร์ให้เรานะครับ สัญญาณก็จะเยอะขึ้นนะครับ สัญญาณ ในการเปิดไม้ก็จะเยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้เราอาจจะตั้งตัว ที พี ไว้เยอะเกินไปนะครับ ก็คือเหมือน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเราตั้งไว้ที่ เมื่อกี้ แปดร้อย นะครับ ที พี ของเราอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ น่าจะ ครึ่งแท่งนะครับ จริงๆของเราก็คือต้องการย่อมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของแท่งนะครับ เราก็ไปปรับดูนะครับ โอเค ไปเร็วเลยนะครับ โอเค หรือว่าจะเป็นตัวของ อี ยู นะครับ ลอง อี ยู ดูนะครับ อี ยู ที่ทุนหน่อย เดี๋ยวลอง setting ตัวนี้นะครับ ปรับไปที่ ห้าร้อย นะครับ Take Profit จริงๆ เราควรที่จะปรับที่ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าต้อง ตัวนี้ของ อี ยู นะครับ ตั้งไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ ลองดูนะครับ Trailing อยู่ที่ สองร้อย Distance อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ของ Order นะครับ คือเราต้องการปิดเร็วนะครับ เราอาจจะตั้งไว้ที่สัก สองร้อย นะครับ ตัวนี้ โอเค เทรดได้ทุกคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวนี้ ห้าร้อย นะครับ สัญญาณตัวนี้ก็ มีเยอะนะครับของของ อี ยู นะครับ เนี่ยถ้าเป็นตลาดไซด์เวย์นะครับ ของโซนเนี้ยนะครับ คือเขาจะค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ ในช่วงของโซนนี้นะครับ ถ้าเป็น อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับ เป็น sideway อย่างนี้นะครับเขาค่อนข้างที่จะ ลองไปปรับดูนะครับของของ อี ยู ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น sniper เนาะเราอาจจะเทรดไม้ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะครับแต่เพราะว่าของเราค่อนข้างที่จะที่จะมีความแม่นนะครับ อาจจะเทรดหลายคู่ก็ได้นะครับเปลี่ยนแค่ Magic Number แล้วก็ Setting ของ ตัวเงื่อนไขนะครับ ว่าเราจะตั้ง ที พี ที่เท่าไหร่แล้วก็เงื่อนไขของแท่งที่เราจะเทรดสวนที่เท่าไหร่นะครับคอนเซปต์มีแค่นี้เองนะครับ โอเค ก็สำหรับ ใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อาจจะมีการทำงานประจำไปด้วยนะครับ ก็ แนะนำมาลองใช้ตัวนี้นะครับ เขาไม่สนใจ indicator อะไรทั้งนั้นนะครับเรา รอแค่ กิน ในกรณีที่เขาย่อตัวกลับมานะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับ เขาก็จะปิดให้เรานะครับ ตัวแก้นะครับเขาก็จะคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเค ตัวนี้ทุนเราห้าร้อยนะครับ หรือว่าอาจจะไปลองอใช้ stop loss ก็ได้นะครับถ้าใครต้องการ อ ลองทดสอบดูนะครับ ก็สำหรับตัว ea นะครับ CandleConflic นะครับก็ เป็นกลยุทธ์อีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับก็สามารถที่จะเอาไปลอง ใช้งานนะครับ ก็หวังว่าจะ มีกำไรนะครับดึงเข้าพอร์ตกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ